เยอะ เอาสั้นๆ ก็พอ
ข้างในไม่เค็ม เค็มข้างนอก
ลุงมากินข้าวจี่
ไม่เอา ไม่เอา
ลงไลฟ์ก่อนเด้อ ลงไลฟ์ก่อน มันจะเหลือง
ลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวมันจะเหลืองเลย
เออ เบิ่งนั่นนี่
นะครับ อยู่กับผมไม่มีเหลืองฮะ เขียวตลอดสาย
สายเขียวนะ เอาที่ ใช่ เอาที่เกรียมๆ นะ
นะครับ วันนี้ก็นะครับเป็นค่ำคืนนะครับของนะครับครอบครัวนะครับสำหรับนะครับพี่น้องนะครับยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็นะครับท่านประธานบริษัท
แล้วเอาให้ลุงด้วย
ต่างๆ และรวมไปถึงนะครับครอบครัวนะครับลุงพลป้าแตนและนะครับ FC ทั่วโลก
อันนั้น
นะครับ วันนี้เราก็
โอ้ย มันไหม้ เมื่อกี้แม่อยากได้ไหม้
ให้นะครับรอยยิ้มนะครับ เป็นสิ่งที่ FC อยากเห็น เป็นสิ่งที่ FC อยากได้นะครับ เนื่องจากว่าพวกเรายืนอยู่กันตรงนี้มายาวนานนะครับ แล้วก็ยังยืนอยู่ตรงนี้นะครับมาตลอดนะครับ ก็นี่แหละครับ
ลุงบอกบ่
นะครับ สิ่งที่ทุกคนอยากเห็นนะครับ
โอ้ย เจ้า
ที่
เจ้าย่านขี้กระตือกออก
อิ่มแล้ว
โอ้โห ไม่เลย
อะไรนะ ไม่ บอกแล้วมัวแต่ฟัง
เน่ ปู่เขาให้ร้องเพลง บ่ให้มาบรรยาย
นี่ครับ แป๊บหนึ่งกำลังหาเพลงที่มันไม่มีลิขสิทธิ์อยู่ เอาไหนอ่ะ มาดิ อ่ะ ไหน ไหน ไหน
มา เด็กเดินมา
เด็กเดินมา
กินของแม่
หนึ่งผลงานเพลงครับ
แม่นี่เรากินแล้ว
ย่านไหม
ใครไม่ร้องพรุ่งนี้ฉี่ไม่ออก ไม่รู้แหละ ใครที่อยู่ตรงนี้ไม่ร้อง
มาพี่ล้อมมาพี่ มาอยู่ใกล้ยายเสียงจะดี
ยายช่วยร้องหน่อยนะ
จ้า มา
ไปอยู่ใกล้ยายเสียงจะดี
ยังไง จะได้ร้องเพลงหยัง
ขึ้นต้นยังไงนะ
แม่หยัง
เอาเลยเหรอ
แม่หยัง
ลมหนาว
ลมหนาวพัดมาเหมือนดอกจำปา
ลมหนาวพัดแหงเห็นดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ ลมหนาวพัดมาคราวใด
หัวใจหนาวสั่นสะท้าน โบราณท่านว่า หนาวฟ้าก็ต้องผิงไฟ
แต่หาก
ว่าหนาวหัวใจ
ต้องหาคนมาแอบอิง คิดถึงทุกคน คึดฮอดลุงพล คนบ้านกกอก
ค่อยบ่ได้เบิ่งเด้อ เนื้อมันค่อยบ่จักเลย
ลืมคิดถึงเสมอ จากหนุ่มผู้ไทย หัวใจรักมั่นเพียงเธอ อย่าปล่อยพี่ไทยหลอกเธอ ในคืนลมหนาวพัดมา ลมหนาวพัดมาอีกครา
แล้วหนอ
คนที่เฝ้ารอ ต้องทนหนาวใจอีกนาน บ่ลืมสัญญา ในคืนที่มีแสงจันทร์
ไผอันนั้นน่ะ
สอง
เพ้ออันนั้นน่ะ
สู้ให้บอก
เขาเป็นอะไรลุง
ล่วงไปอีกแล้ว ก็ยังไปซ้ำรอยอีกอะเนาะ
เอาไม่ต้องไปก่อน
สู้คุณจะไปเจิม คนจะไปเจิมอีกอยู่แล้ว
เฮ้ย ให้หยุดก็ไม่บอกนะ ทำเป็นลีลา
รอดิ
มาย้ายอีกหน่อยนึง
เอามา
ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่น คิดไป
เหมือนใจคน
วกวนไม่มีสัจจา นี่หรือ
ใจคน
ไม่พ้นสัจธรรมดอกนา หากบุญหนุนนำพัดพา สัญญา
คงไม่เป็นมา
ประเด็นอีกแล้ว
ลมหนาวอีกรอบ
ร้องอย่างคือว่าเราร้องไม่
พัดมาอีกคราและหนอ คนที่เฝ้ารอ
ต้องทนหนาวใจ
อีกนาน
บ่ลืมสัญญา ในคืนที่มีแสงจันทร์ยังจำค่ำคืน
จันทร์ วันนั้น
สองเฮาเคยเคียงคู่
กัน
ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่น คิดไปก็เหมือนใจคน วกวนไม่มีสัจจา
ว่าเมื่อกันเก่าเลยว่า
นี่หรือใจคน ไม่พ้นสัจธรรมดอกนา หากบุญหนุนนำพัดพา
สัญญาคงไม่เป็นหมาน อันนี้คือจบแล้ว
พัดมาอีกคราวแล้วหนอ
เอาบอลลูน
ใช่ มีไฟ
หนาวใจ
อีกนาน
สัญญา
ที่จริงจะมา
คืนที่มีแสงจันทร์
ก็ติดมีประชุมที่พัก
คืนวันนั้น เรา
คอยสัญญา
แต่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 ลมหนาวมา ดอกจำปากำลังร่วงหล่น นี่หรือใจคน วกวนมีสัจจา ไอ้เจ้าของเขาร้องมาดิ สัจธรรม
ดอกนา
ผมจำเนื้อไม่ได้
ว่าแล้ว
เอาเพลงนี้มอบมาให้ผม
มันมาเป็นกระท่อนกระท่อนยังไงไม่รู้อ่ะ
ยังบ่หมดบ่น่ะ ข้าวเหนียวน่ะ
ตอนนี้ก็หนาวแฮงครับ จี่ข้าวจี่ค่ะ
ขอเทพีบ้านไพรหน่อยครับ
โอ้โห เพลง
อุ้ย เอาโบราณเนี่ย
ดัน 5,000 ไลค์ครับ
เอาแม่ แม่ว่าอย่างนั้นไม่ได้เหรอ
5,000 ไลค์นะ ถ้าไม่ถึง 5,000 ไลค์ ไม่ลงไลค์นะ
ร้องยังไงครับ เทพีบ้านไพร
เทพีบ้านไพร เอากุ้งชุติราชเด้ กุ้งชุติราช
กุ้งสุธิราช แต่ร้องไม่ได้ครับ
มันวัยรุ่นบ่ลุง
มันค่อยไม่ได้ร้องนานแล้ว เมื่อก่อนเป็นลิเกครับ
เอางี้ดีกว่าวะ
ซิมเนี้ย ไปซิมเนี้ย
อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล ก๊อต จักรพันธ์
เอาอีกแล้ว
ฮะ เพลงเนาะ บ่ได้เกี่ยวไหน
กะว่าอยู่ มันมีแต่เพลงก็ร้องยากๆ
นี่ไง นี่ไง พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ณ โอกาสต่อจากนี้ไป
เออ เฮ้ย เฮาคือบ่จัดว่าหมอลำจำลองบันเทิงศิลป์วะ
ไม่ถึงต้องไปดันต่อในเต็นท์ มาสั่งมา
อ่ะ ปู่ได้หรือยัง ยัง ยัง
นี่ไงครับ
หาเพลงตั้งนานนานนาน
มา มา มา
ได้แล้ว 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 พอจิมเอาเหรอ ได้ฟังแล้ว
เพลงอะไรเลย เลย เลย
เทวีบ้านไพรครับลุง
ไหนลุงเราร้อง
ขออนุญาตเดินไมค์ครับ ขออนุญาตเดินไมค์ ทางนี้พร้อมแล้วครับ
ปู่ครับ ปู่ ปู่เลยครับ ปู่ เพลงเลยปู่
เลย พยายามจนหมดปัญญา ได้เวลาก้มหน้ารับกรรม ยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้นลำบากใจ ในแววตาที่เธอมองกัน บอกอะไรกับฉันมากมาย ความอึดอัดมันฟ้องใจไม่มี
เอาเสียงลงบ่ได้ติ
เป็นอย่างเดิม ต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้ เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัว ยิ่งห้ามเท่าไร ยิ่งยื้อแค่ไหน ยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อแรงมัน